G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockzoneTV ซีซั่นสองนะครับ วันนี้อิงก็พาการ์ดจอตัวแรงๆที่เป็นกระแสในช่วงนี้มาอีกตัวนะครับ GTX 980 Ti จะเห็นว่ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ การ์ดเทพตัวนี้ วันนี้จะเป็นจากทางค่าย Gigabyte นะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้นำการ์ดจอเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นซีรีส์ G1 Gaming อันเลื่องชื่อนั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไง พาไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่กล่องกันก่อน กล่องทาง Gigabyte ก็จะเป็นธีมสีดำนะครับ มีโลโก้ตรงนี้ตามสไตล์ G1 Gaming ก็เหมือนจะมีตาหุ่นยนต์นั่นแหละครับ แล้วก็ Label G GeForce GTX 980 Ti แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆของทาง Gigabyte นะครับตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูในตัวการ์ด ทางด้านหลังกล่องนะครับก็จะอธิบายเทคโนโลยีของ sink นะครับ sink ที่ทาง Gigabyte เรียกว่า WindForce นะฮะก็จะมีเทคโนโลยีอย่าง Triangle Cool มี blade แบบพัดเอ่อใบพัดแบบพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูในตัว sink นะครับ เอาเป็นว่ากล่องก็ตามนี้เดี๋ยวแกะให้ดู ทางด้านในนะครับ เมื่อแกะกระดาษครอบออกมา ก็จะเห็นว่ากล่องกระดาษหนาๆอีกชั้นนะครับ ข้างในเขียนว่า G1 Gaming เป็นกล่องสีดำนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู เปิดขึ้นมาสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือตัวการ์ด หยิบออกไปก่อนนะครับ เรามาดู bundle กันก่อนอ่ะตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นฝาปิดอุปกรณ์ข้างในที่ให้มาเฉยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยโมเล็กสองหัว แปลงเป็นแปด pin หนึ่งหัว คู่มือ Graphic Card Quick Guide หรือว่าพวกการประกอบอะไรต่างๆนะครับ driver ลงยังไงอะไรอยู่ในนี้หมดนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น ซี ดี โปรแกรม Bundle นะครับ ก็คือพวกโปรแกรม Overclock ต่างๆ จะอยู่ในนี้หมด ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ bundle ต่อมามาดูของสำคัญตัวการ์ด เรามาดูตัวการ์ดกันนะครับ หน้าตาก็จะเป็น G1 Gaming เลยนะครับ Sink WindForce เอกลักษณ์ของ Gigabyte นะฮะพัดลม สาม ตัว ตัวการ์ดนั้นมีขนาดใหญ่นะครับ กินพื้นที่ สอง สล็อต แต่ว่าตัว sink จะเห็นว่าหนามากทุกอย่างนะครับ หมุนให้ดูทางด้านหน้า ดูขนาด heat pipe แว็บแรกก็แทบช็อกแล้วนะครับ heat pipe ทองแดงขนาดเท่านี้ หมุนไปทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีเปิดเปลือย sink ให้เห็นด้วย ทางด้านนี้นะครับจะเป็นพอร์ต output ต่างๆ ก็คือมี นี่จะมี ดี วี ไอ สอง อันนะครับ ก็คือ จริงๆแล้ว GTX เก้าแปดศูนย์ Ti ตัวอื่นก็จะมี ดี วี ไอ มาให้ตัวเดียวนะครับ แต่อันนี้มี ดี วี ไอ มาให้ สอง อัน มี เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort อ่านี้ DisplayPort นะครับ DisplayPort สาม พอร์ต และ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ การเรียง Label ของ Output Port จะไม่เหมือนกับ GTX เก้าแปดศูนย์ i Ti ธรรมดานะครับ โดยปกติ เอช ดี เอ็ม ไอ จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้จัดเรียงให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนั่นเอง นี่ครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามี bridge ที่เสียบ bridge SLI ทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ ซึ่ง support ก็ได้สูงสุดนั่นแหละครับ แต่ว่าก็คำนวณงบกันเอาเองว่าจะมีการ์ดกี่ตัว ตรงบริเวณนี้นะครับจะมี power input แปด pin สอง หัวนะฮะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นส่วนของตัว sink ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ทางด้านหลังการ์ดนะครับ เอาให้ดูกันก่อนกลับด้าน ก็จะมี backplate นะครับ ก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ช่วยเสริมความแข็งแรงให้การ์ดและเสริมความสวยงามด้วย จะมีโลโก้ G วัน Gaming อยู่ตรงนี้นะครับ และฉลุลายมาเพื่อความสวยงามนั่นเอง ลำดับต่อมานะครับ ผมจะทำการแกะ sink ให้ดู น็อตสี่แฉกหัวเล็กนะครับ อย่าใช้ไขควงขนาดใหญ่ เพราะว่ามันอาจจะทำให้หัวน็อตรูดได้นะครับ และถ้ารูดแล้วจะมีปัญหาใหญ่แน่นอน เมื่อถอดน็อตแล้วลำดับต่อมานะครับ เราก็ต้องคลำหา ตรง pin เสียบพัดลมนะฮะ ซึ่งอยู่บริเวณนี้ ดึงออกมาก่อน ยกขึ้นมานะครับ อันนี้เราต้องทำการถอดสายพัดลมมีทั้งหมดอยู่ สาม จุดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น แอล อี ดี ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าพัดลมจะมี สี่ pin สอง จุดตรงนี้ แต่ว่าเหมือนว่าตัวการ์ดตัวนี้จะมี defect นะครับ ผมก็แกะตัวนี้ไม่ออกนะฮะ เพราะว่าถ้าแกะออกข้างล่างก็จะหลุดออกมาด้วย เพราะฉะนั้นขออนุญาตวางไว้อย่างนี้ก่อนละกัน มาดูที่ตัว พี ซี บี นะครับ พี ซี บี จะเป็นของทาง Gigabyte ทำเองนะฮะ จะเป็นเม็ดแรมจากทาง Hynix นะครับ ตรงนี้ GDDR ห้า หก Gigabyte และ GPU เก้าแปดศูนย์ Ti นะครับ GTX เก้าแปดศูนย์ Ti ภาคจ่ายไฟ MOSFET จะเป็น MOSFET แบบดิจิตอลทั้งหมดนะฮะ บริเวณนี้อย่างที่เห็น และพวกนี้ก็จะเป็นยางซิลิโคนนะครับ เพื่อช่วยระบายความร้อนของพวกภาคจ่ายไฟนะครับ ถ่ายทอดความร้อนไปสู่ Heatsink เช่นเดียวกับเม็ดแรมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูใน Heatsink ครับ Heatsink ก็จะเห็นว่าเป็นทองแดงขนาดใหญ่มากนะครับ โดยที่มี sink ของเม็ดแรมแปะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นซิลิโคนขึ้นมาปั๊มตา Hynix ติดขึ้นมาเลยจากตรงเม็ดแรมนะฮะ ซิลิโคนก็จะ ถ่ายเทความร้อนจากตัวเม็ดแรมลงไปสู่กระดองทองแดงตรงนี้นะครับ แชร์กับ GPU ซึ่งจะถ่ายทอดความร้อนต่อไปยัง heat pipe ทองแดงขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นตรงนี้จะมี หก นะครับ โดยที่มาฝั่งนี้อีก หนึ่ง อัน ก็คือเทคโนโลยีของทาง Gigabyte Sink WindForce เขาเรียกว่าเอ่อ Triangle Cool Technology นะครับ ก็คือมีลมเป่าลงมา แล้วก็จะพยายามคุมทิศทางลมให้ออกข้างๆให้มากที่สุดนะฮะตรงนี้ แต่ลองสังเกตดูดีๆบริเวณนี้ของตัว sink จะมีเว้าหลบพวกภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆด้วยนะครับถือว่าออกแบบมาสำหรับการ์ดตัวนี้โดยเฉพาะ อีกด้านหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีโลโก้ WindForce ตรงนี้ซึ่งโลโก้ WindForce ตรงนี้จะมีไฟสถานะ แอล อี ดี นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูในเทปนี้แหละแต่ว่าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับโดยที่ต้องใช้โปรแกรมที่ลงมากับ ซี ดี Bundle จะเป็นเหลืองฟ้าม่วงแดงเขียวอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า default จะเซตมาเป็นสีขาวนั่นเอง อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของ sink ตัวนี้ก็คือพัดลมของเขาเขาเรียกว่า Unique Blade Fan Design หรือว่าแปลเป็นไทยก็แค่ว่า พัดลมใบที่มันไม่ปกติเท่านั้นแหละครับแต่ก็ไม่ปกติจริงนะครับลองดูดีๆจะเห็นว่า มีขีดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขีดห้าขีดนี้ทำการกวาดลมไปที่หัวใบพัดตรงนี้หัวใบจะมีสามเหลี่ยมนะครับหน้าที่ของมันก็คือช่วยให้กวาดลมเป็นทิศทางเดียวกันได้มากขึ้นนะครับช่วยลดพวก turbulence หรือว่าความผันผวนของอากาศในบริเวณนี้ทำให้ลมนั้นสามารถเป่าอัดลงไปที่ตัวแผงฟินข้างล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นขนาดความยาวของตัวการ์ดซึ่งวัดได้อยู่ที่ สามสิบ เซนหรือว่า สามร้อยมิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเลือกไปใส่ก็ลองจัดเคสกันดีๆก่อนนะฮะอาจจะใส่เคสไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ ถึงแม้ว่า พี ซี บี จะเป็นขนาด full size แล้วนะครับแต่เพื่อให้ตัว sink นั้นสามารถวางพัดลมได้สามตัวเต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นตัว sink มันก็ต้องยื่นออกมากว่าตัว พี ซี บี นิดนึงนะครับโดยที่มีตัว heat pipe และฟินออกมารองรับด้วย ก็ประกอบกับเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับแต่ก็ต้องขอเกริ่นๆกันอีกนิดนึงนะครับเรื่องฟังก์ชันที่การ์ดตัวนี้แต่ผมไม่สามารถ test ได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Flex Display หรือว่าการต่อเอ่อพวกจอแบบอนุกรมนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดตัวนี้จะมี Dual BIOS ด้วยนะครับคือมี BIOS สองตัวตัวหนึ่งพังแล้วก็ใช้อีกตัวกู้นะครับอันนี้ก็ถือเป็นฟังก์ชันของ Gigabyte G1 Gaming นะครับเอาเป็นว่าต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูผล test กัน ก็ตั้ง test bed กันเสร็จแล้วนะครับ เช่นเคยต้องขอแนะนำสเปคกันก่อนนะครับ Mainboard ASRock แซด เก้าสิบเจ็ด Killer Fatality ซี พี ยู Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค Overclock ไปที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ RAM จากทางทีม แปด กิก Kit DDR สาม Bus สองหนึ่งสามสาม นะครับ และที่สำคัญการ์ดจอ GTX 980 Ti จากทาง Gigabyte G1 Gaming นั่นเอง เดี๋ยวไปดูผล test กันเลยครับ เรามาดูรายละเอียดตัวการ์ดในโปรแกรม Tech Power Up GPU Z ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ต้องขอย้ำว่าเป็น ศูนย์จุดแปดสาม หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มิฉะนั้นมันจะอ่านเหมือน Detect ไม่ค่อยออกนะครับ เช่นเดียวกับ Driver นะครับ ก็ต้องเวอร์ชันล่าสุดเหมือนกัน Nvidia GeForce GTX 980 Ti ยี่ห้อ Gigabyte นะครับ RAM GDDR ห้า จากทาง Hynix ในขนาด หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกะไบต์ หรือว่า หก กิกะไบต์ ส่วน GPU Clock นั้นก็จะเห็นว่าสูงกว่า GTX 980 Ti มาตรฐานอยู่เยอะพอสมควรนะครับกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง และ Boost Clock หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด Memory Clock ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับถือว่าเป็นการ์ดที่ โอ ซี จากโรงงานมา เกือบก็เป็นหนึ่งในตัวที่เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอย่างที่พูดไป ต่อมา สาม ดี Mark Fire Strike นะครับ ในส่วนของ สาม ดี Mark Fire Strike นะครับการ์ดตัวธรรมดาเราจะ test Fire Strike Extreme แต่ระดับ เก้าแปดศูนย์ Ti นั้นก็จะต้อง test ในแบบ Fire Strike Ultra นะครับก็คือการ render แบบ สี่ เค เพราะว่า Extreme นั้นดูจะ basic เกินไปแล้วสำหรับการ์ดตัวนี้กด Run ครับ Frame Rate อยู่ที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ คะแนนออกมาแล้วนะครับกับ Fire Strike Ultra Resolution การ render แบบ สี่ เค นะครับการ์ดตัวนี้ G1 Gaming จะทำคะแนนได้ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ Graphic Score ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตัวการ์ดเป็นเวอร์ชัน Overclock นั้นก็จะเห็นว่าคะแนนโดดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับกับตัวนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู จี ที เอ ห้า กัน ครับเข้าเกมมาแล้วนะครับกับ จี ที เอ ห้า Video Memory ใช้ไป สามพันสามร้อยหกสิบสอง เมกะไบต์จาก หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมกะไบต์นะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ Ignore Suggest Limit เพราะว่าการ์ดเรามี RAM เหลือเฟือนะครับ Run DirectX สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดสิบ Refresh Rate หกสิบ เอฟ เอ เอ on เอ็ม เอส เอ เอ็กซ์ แปด นะครับ VSync ปิดเพื่อเห็น Frame Rate ที่แท้จริง Density เต็ม Variety เต็ม Scaling เต็มนะครับ ทุกอย่าง Very High และ Ultra อันไหน Ultra ได้ผมจะ Ultra นะครับ อันไหนไม่ได้สุดที่ Very High ผมจะกด Very High ไว้ Reflection เช่นเดียวกันนะครับ เอ็กซ์ แปด ทุกอย่างสุดนะครับ Motion Blur อย่างที่กล่าวไปในทุกเทปนะครับ เราไม่สามารถเปิดเต็มได้ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆ เปิดเต็มก็จะทำให้มึนหัวนะครับ Setting จะตามนี้เลยทุกอย่างนะครับ สุดได้เท่าที่มี Run Benchmark ครับ เฟรมก็ หกสิบ ห้าสิบ นะครับ จะเห็นว่าสูงกว่าเฉลี่ยนิดนึง เพราะว่าการ์ดตัวนี้เป็นการ์ด โอ ซี ด้วยนะฮะ นะครับ ฉากฝนตกนะครับ จะเห็นว่าเฟรมโดดไป เจ็ดสิบ ด้วยเมื่อกี้ นะครับ ฉาก transition กลางวันกลางคืนของสวนสนุกนะครับ จะเห็นว่าขึ้นไป เจ็ดสิบ กว่า หกสิบ ห้าสิบ นะครับ สวิงอยู่ประมาณนี้ ฉากน้ำอันนี้ frame rate จะร่วงหนักหน่อยนะครับ ก็คือ render ค่อนข้างเยอะ ลงไปที่ สี่สิบ ปลายๆนะฮะ เช่นเดียวกันกับทุกเทปเลย เพราะว่าฉากนี้การ render particle ของน้ำจะค่อนข้างกินโหลดเยอะนะครับ นี่นะครับ เก้าสิบ กว่าๆเห็นแว็บหนึ่ง โดนตำรวจยิงแล้วครับ ก็ปกติฉากนี้ถ้าเราปรับสุดๆเวลาเราขับรถชนอะไรมันก็จะมีเฟรมร่วงนิดนึงนะครับ แต่กับ เก้าแปดศูนย์ Ti ไม่มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูฉากระเบิดกันนะครับว่าเฟรมจะตกไปที่เท่าไหร่ หกสิบ ต้นๆเท่านั้นนะครับ มาในส่วนของการ test อุณหภูมิบ้างนะครับตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิในส่วนของ Idle นะครับ สามสิบสาม องศาเซลเซียสซึ่งห้องผมเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศาแต่ว่า ไม่เย็นเลยนะครับไม่รู้แอร์เสียหรือยังไงแต่ว่าอุณหภูมิตรงนี้ถือว่า ใกล้เคียงอุณหภูมิห้องมากนะครับกับ Sink WindForce ตัวนี้ต่อมาเดี๋ยวผมจะกด Full Load ให้ดูนะครับว่าจะโดดไปที่เท่าไหร่ ตอนนี้พัดลมไม่หมุนนะครับ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ถือว่าขึ้นค่อนข้างช้านะครับกับอุณหภูมิซิงค์ตัวนี้ ห้าสิบสามพัดลมยังไม่หมุนนะครับ ห้าสิบแปดหมุนแล้วนะครับทั้งสามตัวแต่เราจะปรับเป็นโหมด auto นะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมได้กด Full Load มาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับจะเห็นว่ากราฟเป็นค่อนข้างเส้นตรงแล้วแหละ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม อยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีนะครับกับ Sink WindForce ตัวนี้ที่เคลมมาว่าสามารถระบายความร้อนได้ หกร้อย วัตต์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ กับพัดลม auto ซึ่งหมุนอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียงก็ ค่อนข้างดังพอสมควรนะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่เป็นที่รบกวนอะไร รอบพัดลมก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตอนนี้ณเวลานี้ต่อมาเรามาดูการบริโภคพลังงานนะครับ ตัวเลข หกสิบ กว่าๆตรงนี้จะเป็นตัวเลขการบริโภคพลังงานในส่วนของ Idle นะครับก็คือยังไม่มี task อะไรให้การ์ดจอและ ซี พี ยู เรารันเลยนะครับจะอยู่ที่ หกสิบ ต้นๆถือว่าโอเคนะครับใกล้เคียงกับการ์ดทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการ์ดใหญ่หรือการ์ดเล็กแต่เดี๋ยวเรามาดู Full Load นะครับว่าการ์ดตัวนี้จะกินไฟขนาดไหน GPU Burn In Test นะครับ อือหือถือว่าเป็นการ์ด GTX 980 Ti ที่กินไฟกว่ามาตรฐานพอสมควรนะครับโดดขึ้นไปที่ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ สี่ร้อย เกือบ ยี่สิบ วัตต์นะฮะจากปกติที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับเหตุผลก็คือการ์ดตัวนี้นั้นทำการ overclock มาจากโรงงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ความแรงที่เพิ่มขึ้นการบริโภคพลังงานก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นกัน อันนี้นะครับจะเป็นลูกเล่นอีกอย่างของ Sink WindForce ในทาง G วัน Gaming นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ เขียนว่า WindForce นะครับ และ Silent Stop นะครับ ก็คือเมื่อพัดลมเราไม่หมุนจะเห็นว่าพัดลมไม่หมุนอยู่นะครับตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรากดให้พัดลมเราหมุนนะครับ อุณหภูมิเมื่อถึงประมาณ ห้าสิบแปด องศา ตัวพัดลมจะเริ่มหมุนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หมุนแล้วนะครับคำว่า stop และ silent จะดับไป ส่วนโลโก้ WindForce จะมีไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ก็ผ่านไปแล้วนะครับการ์ดจากทาง Gigabyte GTX 980 Ti ในโมเดล G วัน Gaming นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าการ overclock ที่สูงกว่า GTX 980 Ti มาตรฐานอยู่เยอะพอสมควรทำให้ frame rate และคะแนนของการ benchmark นั่นพุ่งขึ้นมาสูงมากนะครับ Sink WindForce ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ด้วยพัดลม สาม ตัวนี้รอบการทำงานสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน กว่ารอบนะครับ ก็ถือว่าระบายความร้อนได้น่าจะ หกร้อย วัตต์ตามที่สเปคเคลมมานั่นแหละครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Gigabyte ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งการ์ดระดับเทพตัวนี้มาให้ในทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockzoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่episode หน้า สวัสดีครับ ติดตามอิงและรายการ OverclockzoneTV ว่าจะมีฮาร์ดแวร์อะไรเจ๋งๆ มานำเสนอเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ